สวัสดีค่ะ ช่องแม่จินนะคะ วันนี้แม่จินจะชวนทำอะไรมาดูกันนะคะ มีมะนาวนะคะ เครื่องแกงเหลืองกะปินะคะ ปลากระบอกนะคะ ปลากระบอกตัวใหญ่วันนี้ใช้ตัวเดียวนะคะ แล้วก็มีสับปะรดหามนะคะ สุก สุก แต่ยังไม่สุกจัดนะคะ ต้องต้องเลือกอย่างนี้นะคะ เราจะเอามาที่ให้มีรสหวานอมเปรี้ยวนะคะ อย่างนี้นะคะ แม่จินจะชวนทำแกงเหลืองปลากระบอกสับปะรดนะคะ เดี๋ยวเรามาดู เรามาปอกสับปะรดกันนะคะ ปอกสับปะรดกัน มาดูกันนะคะ เราก็ปอกสับปะรดเลยนะคะ ปอกไปรอบๆนะคะ อย่างนี้ฝานอย่างนี้นะคะ หัวมันหักออกก่อนนะคะ จะได้ง่ายนะคะ เราปอกให้ ให้เลยตามันนะคะ ปอกอย่างนี้นะคะ ปอกอย่างนี้ ปอกจนหมดนะคะ แล้วเดี๋ยวมาหั่นกันนะคะ นี่ปอกหมดแล้วนะคะ เรามาหั่นกันเลยนะคะ เราหั่นอย่างนี้นะคะ เราหั่นเฉียงๆอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ แม่จินจะหั่นเฉียงอย่างนี้นะคะ สับปะรดถ้าถ้าสุกแล้วนี่นะคะ เราก็จะใส่มะนาว มะนาวช่วยเพิ่มรสนะคะ แต่ว่าเราต้องชิมดูก่อนนะคะ สับปะรดบางลูกนี่ถึงแม้ว่าสุกแต่มันก็มีรสชาติเปรี้ยวนะคะ แม่จินจะทำอย่างนี้นะคะ ทำจนหมดนะคะ ทำจนหมด แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สับปะรดหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นะคะ ก็เครื่องครบแล้วนะคะ มีปลา มีสับปะรด มีเครื่องแกงกะปิ มะนาว แล้วก็เพิ่มเติมก็น้ำตาล น้ำปลา แล้วก็เกลือนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันนะคะ เดือดนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วเราก็ใส่เครื่องแกงนะคะ ใส่เครื่องแกงลงไปเลยนะคะ อันนี้นะคะ เครื่องแกง แม่จินใช้เครื่องแกงประมาณ สามช้อนครึ่งนะคะ แล้วก็กะปิช้อนครึ่งนะคะ ใส่ลงไปแล้วเราก็ คนๆนะคะ คนๆให้มันละลายนะคะ ให้เครื่องแกงกับกะปินะคะ ละลาย บางท่านก็ อาจจะเอาไปตำเลยนะคะ แต่แม่จินไม่ได้ตำนะคะ คนอย่างนี้เลย บางครั้ง บางครั้งก็ตำเหมือนกัน แต่นี่เห็นว่าเครื่องเนี่ยที่เราใช้เนี่ยมัน ใช้คนในหม้อได้เลยนะคะ เราก็ใช้วิธีอย่างนี้นะคะ แล้วแต่เลือกนะคะ แต่แม่จินทำสูตรนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็ใส่ ใส่สับปะรดนะคะ ใส่สับปะรดลงไปก่อนนะคะ เราใส่น้ำนิดเดียวพอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำจากสับปะรดนี่จะออกมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเครื่อง เครื่องแกงนี่จะไม่พอดีนะคะ รสชาติจะไม่เข้มข้นนะคะ เราค่อยเติมทีหลังได้นะคะ แต่ว่าแม่จินกะประมาณนี้น่าจะพอดีแล้วนะคะ แล้วให้เดือดนะคะ ให้เดือดหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ปิดฝา ปิดฝาให้เดือดนะคะ นี่เดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วเราก็ เราก็เอาปลาใส่เลยนะคะ เพราะว่าพอเดือดปุ๊บนี่ น้ำจาก สับปะรดมันจะออกมานะคะ มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ เรายังไม่ต้องใส่มะนาวนะคะ เราใส่ปลาเลยนะคะ ใส่ปลา แม่จินใช้ปลากระบอกนะคะ ใช้ปลากระบอกหนึ่งตัว แกงหม้อเล็กวันนี้นะคะ ใช้หนึ่งตัวนะคะ เรากดให้จมน้ำไปหน่อยนะคะ อ่า หลังจากนั้นเราก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาให้มันเดือดนะคะ อันนี้ปลาใกล้สุกแล้วนะคะ ระหว่างที่เราปรุงรสชาตินี่เราเบาไฟหน่อยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวปลามันจะสุกไวนะคะ เพราะปลามันใกล้สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะเละนะคะ เราก็ปรุงรสชาตินะคะ ใส่มะนาวนะคะ เมื่อกี้แม่จินชิม สับปะรดดูแล้วนะคะ จะมีออกหวานมากกว่าเปรี้ยวนะคะ แต่เราจะทำให้รส กลมกล่อมยิ่งขึ้นนะคะ เราใส่มะนาวสองช้อนนะคะ สองช้อนเต็มๆเลยนะคะ ใส่ใส่แค่นั้นก่อนนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำปลานะคะ น้ำปลานี่เราใส่ช้อนเดียวพอนะคะ เราต้องระวังนะคะ เรื่องเค็มนะคะ เพราะว่าเรามีกะปิอยู่ด้วยแล้วนะคะ เกลือ เกลือเพื่อให้รสชาติของแกงเมนูนี้เข้มข้นนะคะ ใส่ปลายช้อนนะคะ ใส่นิดเดียวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลหน่อยนึง น้ำตาลสัก ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่ามันมีความหวานจากสับปะรดนะคะ หวานกลมๆเลยนะคะ เมื่อกี้แม่จินลองลองชิมดูสับปะรดนะคะ ตอนที่ ตอนที่หั่นนะคะ นี้เราก็เปิดไฟนะคะ เปิดไฟ แล้วก็เราก็ชิมรสชาติดูนะคะ ชิมรสชาติดูว่ารสชาติที่เรา ปรุงนี่ถูกใจแล้วยังนะคะ ต้องเติมเกลืออีกนิดนะคะ เติมเกลืออีกนิดหนึ่งให้มันเข้มข้นนะคะ ให้มัน ได้ทุกรสนะคะ จากนั้นเราก็ ตั้งให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วเราก็ พอเลยนะคะ เสร็จนะคะ เมนู แกงเหลือง ปลากระบอกสับปะรดนะคะ เมนูนี้แม่จิน ชิมแล้วนะคะ รสชาติกลมกล่อมมากนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เมนู แกงเหลืองปลากระบอก สับปะรดนะคะ รสชาติ แซ่บมากนะคะ กลมกล่อมรสหวานเปรี้ยว จากสับปะรดนะคะ แล้วก็เพิ่มรสชาติ จากมะนาวนิดหน่อยนะคะ อันนี้อร่อยมากนะคะ อยากจะให้ท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆลองทำทานดูนะคะ สูตรแม่จินนะคะ คลิปนี้แม่จินขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ ท่านผู้ชมท่านใดยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ